เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปข้างในนะคะ มาดูอะไรตรงนี้ก่อน นี่ อุ๊ย นี่มันไหไม่ใช่เหรอคะ <laughs> แต่คงไม่มีปลาร้าเนาะ ไป ตู้ไปรษณีย์เก่า เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็น จากบ้านเราเอง ไปเช่าบ้านคุณตากับคุณยายอยู่นะคะ แล้วก็มีพวกกระถางดอกไม้แบบเนี้ย ที่เขาไม่ใช้แล้ว นี่เก่ามากค่ะ ประมาณ 30-40 ปี ไปดูข้างในกันค่ะ อันนี้ ก็ให้เพื่อนคนญี่ปุ่นนะคะ มาทำ ไม้ต่อโครงขึ้นมานะคะ ตรงนี้ ปกติก็จะเป็นแค่แบบมีโครงเหล็กให้ ก็เก่านะคะ แล้วก็ไปซื้อล้อใหม่มา แล้วก็ให้เพื่อน มาทำ โครงไม้ให้ตรงนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นบ้านน้องหมา อันนี้ก็ประตูเก่าค่ะ นี่ประตูเก่า อันนี้นำเข้านะคะ มาตรงนี้ อันนี้แต่ก่อนเป็นเก้าอี้ค่ะ เขาพังแล้ว ก็ ให้เพื่อนเอาไม้มาต่อแล้วก็จะทำใหม่เป็นโต๊ะ มีโต๊ะตู้เก่าค่ะ ตู้เก่า นั้นก็สวยเนาะ นี่คือของโปรดเราเลยค่ะ เป็นจักรยานเก่าๆ นี่เหลือแต่เหล็ก เบาะอะไรอย่างนี้หมดแล้ว อันนี้ยังใหม่อยู่ แต่ก็ประมาณ 30 ปีมาแล้วค่ะ มีอะไรในนี้ อันนี้ก็มาจากบ้านเรานะคะ นี่ เป็นไม้ที่อยู่ตรงระเบียงบ้านนะคะ นี่มาจากเมืองไทย ไม้เก่า กระเบื้องเก่า อันนี้มาจากอังกฤษนะคะ กระเบื้องเก่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไรนะ พวกสายไฟที่ คนญี่ปุ่นเขาไม่ใช้แล้วเนาะ เขาก็โละ เขาก็ทำรุ่นใหม่มา นี่มีโต๊ะ นี่ตู้ นี่น่าจะมาจากบาหลี อันนี้ก็โต๊ะเก่าค่ะ ตัวเล็กๆ โต๊ะเก่าของญี่ปุ่น ดูตรงนี้กันค่ะ เพราะว่ามีอะไรน่าสนใจอยู่ อ้อ มีประตูไม้ โคมไฟ ตู้ไม้เก่า นี่โคมไฟ ชอบมาก นี่ก็เก่าเหมือนกัน อันนั้นเป็นขวดใส่น้ำค่ะของอังกฤษ เอาไว้ใส่น้ำ หรือว่าใส่น้ำผึ้งอะไรเงี้ยนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็น ตู้กับข้าว ตู้เก็บของโชว์ในบ้านของญี่ปุ่นสมัยเก่า สวยมากค่ะ ตอนนี้ไม่นิยมแล้ว นอกจากคนที่แบบว่า ทำเป็นคาเฟ่ร้านกาแฟร้านอาหารอย่างเงี้ย เขาจะซื้อไปตกแต่ง นะ โอเค อันนี้หน้าต่างไม้นำเข้าเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่ของญี่ปุ่น ตึกนี้จะมี2ชั้นนะคะ นาฬิกาไม้ของอังกฤษ อันนั้นชั้น2ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูเนาะ เข้ามาตรงนี้หน่อย ตรงนี้ก็คือ เวลาเพื่อนเขาเข้ามาทำ รีไซเคิลอะค่ะ เก้าอี้เก่า รีไซเคิลโต๊ะ ก็จะมีไม้เก่าอยู่ตรงนี้ คนญี่ปุ่นเขาทำสะอาดเนาะ เขาทำเสร็จเขาก็เก็บเรียบร้อย เครื่องตัดไม้ มีเครื่องอะไรไม่รู้ใช้ไม่เป็น <laughs> มีห้องเล็กๆอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอา ประตูบานเก่าของเรานี่เลยทำ เขาทำเป็นห้องเก็บของ เก็บอุปกรณ์ช่างของเขา โอเค เดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะ เดี๋ยว เราจะ ไปชั้น2เดี๋ยวปิดก่อนนะคะ